สวัสดีครับ วันนี้nontokอยู่ที่ส่องไอดีชาวบ้านนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 100 แล้วนะครับ สุดท้ายก็มาจนครบ 100 EP เลยเนาะสำหรับส่องไอดีชาวบ้าน ก็เริ่มไปดีกว่า อันนี้ เขามี ให้ช่วยว่าให้ช่วยทำประดับให้เขาเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูก่อน เพราะเขาห่างไปนานเลิกเล่นมาประมาณ 4-5 ปี เขาลืมหมดแล้วก็เดี๋ยวไปลองดูก่อนเนาะ อันนี้ VIP 15 ก็ VIP ล้นหลามนะ สำหรับ VIP สูงๆอันดับแรกดูที่ชุดก่อนซื้อครบหรือยัง น่าจะซื้อเกือบครบแล้วแหละ ชุดยังสะสมไม่ครบ แต่ชุดพื้นฐานครบแล้ว ก็เหลือแต่ชุดพวกนี้นะ ชุดพวกนี้มันจะหาได้จากโหมดนี้นะครับ เรียกโหมดอะไรอะโหมดกองทัพปีศาจปะ ใช่ไหม ใช่แหละ ตรงนี้ นี่มันจะมีไอ้ที่แรกตรงนี้ ดูตามวันของมันนะครับ แต่ละวันมันจะ drop item ไม่เหมือนกันนะครับ อย่างวันนี้มันก็จะเป็นของธาตุน้ำ อย่างวันพุธพฤหัสก็น่าจะเป็นธาตุไฟมั้งถ้าจำไม่ผิด แล้วก็มีศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ มันจะ drop ธาตุไม่เหมือนกันนะครับ ตั๋วนี่ให้ซื้อทุกวันนะ ทุกอาทิตย์นะ อาทิตย์หนึ่งซื้อได้6ตั๋วนะครับ เรื่องชุดผ่านไป ต่อไปเราไปดูฟาร์ม ซื้อของในฟาร์มไปครบหรือยัง เดี๋ยวเราค่อยไปดูประดับกัน น่าจะซื้อไว้เยอะแล้วแหละ ดูจากตุ๊กตา อันนี้ซื้อครบแล้ว โอเค อันนี้ยังซื้อไม่ครบ อ้าว ครบแล้ว ครบแล้ว ซื้อครบแล้ว แต่เอาไปวางแล้ว โอเค งั้นฟาร์มน่าจะผ่านเนาะ นี่ซื้อหมดแล้ว โอเค งั้นฟาร์มผ่านได้ ต่อไปก็ union นะครับ union เนี่ย คนจะพลาดกันเยอะ แล้วก็อาจจะลืม อาจจะ ประมาณว่าทำไม่เป็นนะประมาณนั้นนะ พูดตรงๆแล้วนะ ยูเนียนมันค่อนข้างจะหลายจุดนะครับ อันดับแรกเรากดไหว้นี่ก่อน รับของฟรี รับแล้วโอเค แล้วก็ตรงนี้รับของฟรีโอเค แล้วก็ตกปลาตรงนี้ ตรงนี้กดรับไปเลยครับ มันใช้ทองเฉยๆ แล้วก็พอตกปลาแล้วก็มาแลกอันนี้ไว้ นี่นะ ไอกระป๋องแป้งนี่นะ แล้วก็ตกปลาไปเรื่อยๆ เก็บสะสมปลาไอ้พวกนี้เพื่อมาแลกอันนี้เป็นของในฟาร์มนะครับ ได้เพิ่มเลือดกับ speed นะครับ เน้นเลยอันนี้ เน้นสุดๆ แล้วก็อันรองลงมาก็คือกระป๋องแป้งนะครับ นี่นะ อันนี้ใช้อัพแอปพลิคอน ก็ที่เอามาตกปลาเรื่อยๆนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นเพิ่มความสนิท master นะ เขาเรียกว่าเพิ่มความผูกพัน ตอนนี้8 ชั่วโมงมารับทีหนึ่งนะครับ ถ้าไม่รับมันจะไม่เหมือนในฟาร์มนะ ไม่รับมันจะไม่ได้เพิ่มนะครับ ถ้ามันตันแล้วนะ ต้องเที่ยวมารับมันครับ แล้วอันนี้เป็นการเร่งให้เพื่อน เราจะได้เหรียญยูเนียน ประมาณนี้นะ เสร็จแล้วก็จะไปที่ ตรงนี้วางอาหารไปนะครับ ให้ตัวโปเกมอน แล้วเราก็จะมารับของตรงรายได้ตรงนี้ ส่วนร้านค้าตรงนี้ก็ซื้อเหยื่อขั้นสูงไว้นะครับ แล้วก็กรอบรูป อันนี้ไม่ต้องไปซื้อนะ น่าจะทำตันไปแล้วแหละผมว่า ก็ซื้อแต่ อันนี้พอ เอาไว้ ย่อยในกิจคืนของนะครับ แล้วก็จานข้าวหมานี่ซื้อไว้ แล้วก็มีฝึกม้าแข่งเดี๋ยวไว้ ค่อยไป เทรนตัวต่อตัวกันดีกว่าเนาะ มันใช้ไอเนี่ยในการรี status ตรงนี้นะ แล้วก็มันจะมี โหมดม้าแข่ง แต่มันไม่ได้เปิดตลอดหรอก เดี๋ยวไปค่อยว่ากันอีกที เดี๋ยวคลิปมันจะนาน ทีนี้มาตุ๊กตา ผมว่าเขาน่าจะทำโอเคนะ อ๋อ มีเหล็กน่าจะเป็นมิวเกาะกับพลังจิตเลยนะเนี่ย พลังจิตมาบานเตเลย พลังจิตเยอะมาก น่าจะเป็นมิวเกาะเลยนะเนี่ย มีน้ำแข็งด้วย น้ำแข็งก็ได้อยู่ BW ทีนี้ไปดูทีม ว่าแล้วพลังจิตก็คือฮูป้านี่เอง อันนี้ก็พลังจิต อันนี้ก็มีเกาะ มีน้ำแข็งติดมาหน่อยๆ มีปิกาจูด้วย <coughs> ก็ทีมที่จัดน่าจะเป็น มิวออสอัต นะครับ แล้วก็เป็นโฮโอ อันนี้คือ3ตัวแรกเลย อยู่ทีมเดียวกัน แล้วก็มามิวออสอัต ส่วนอีกทีมหนึ่งก็จะเป็น ยูโนกับ BDW เหรอ แล้วปิจูยืนกับอะไร เสียดายปิจูแท้ ไปดูที่เขาจัดตรงนี้ดีกว่า เขาจัดไว้แบบไหน อ๋อ ปิจูไม่ได้ใช้ แบบนี้มันก็ได้นะ แต่แบบนี้มันไม่สวยอะ เสียดายโฮโอเลยแหละ มันยังไงอะ มันใช้ของไม่คุ้มอะ <laughs> ใช่ไหม แต่จัดอย่างเงี้ยมันก็ได้อยู่แหละแล้วหนูชมพูมันจะให้ฮูป้าดึงสปีด อันนี้ก็เป็นทีม เหมือนจะเป็นทีม3เลยนะ ทีมเละๆนะ แต่มันก็ได้แหละ เพราะอาศัยบัฟโฮโอใช่ไหม มันก็ได้แหละ ไม่ขี้เหร่ แต่มันก็ เนาะ ทีมไม่ค่อยสวยนะ แต่ก็จะได้แหละ จะได้แหละ ไม่ผิด ไม่ผิด ต่อไปทีนี้เราจะไปดูประดับ อันนี้ที่เขาให้ดูนะ ทันเดอร์ ทันเดอร์บัวแดง วอลคิงบัวแดง อันนี้ไม่ควรที่จะใส่วอลคิงนะครับ เพราะมันมีเปิดบัฟด้วย อันนี้ใส่เซตหลบ เซตหลบเนี่ยเอาไปใส่ให้ไอ โฮโอซะดีกว่า อันนี้พลาด ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเป็นโบแดงเซตหนึ่งใช่ป่ะ แล้วก็เป็นทองดำ2เซต อันนี้มันจะไม่ได้ status ตรงนี้นะ ไอ้ตรงไหนนะ นี่ ตรงนี้ มันจะไม่ได้ตรงนี้นะครับ มันถือว่ามันไม่ครบเซตนะ เป็นคนละเซตกัน นี่ มันจะไม่ได้ตรงนี้ นะครับ เพราะงั้น อันดับต่อไปก็คือต้องเร่งเก็บบัวแดงนะ ทำบัวแดง การทำบัวแดง กดที่อัปเกรดประดับนะครับ แล้วกดไปที่ รวม เลื่อนขั้นระดับสูงนะครับ แล้วก็เลือกมา อันที่เราจะทำบัวแดงนะ สมมุติอย่างนี้ปั๊บ กดเลือกไปยัง ทีนี้มันก็จะกลายเป็นเสื้อบัวแดงเลยเห็นป่ะแล้วมันก็จะใช้น้ำยานี้ กับ ไอ้ ดอกทานตะวันอันนี้นะครับใช่ดอกทานตะวันไหมใช่แหละนะ ก็มันจะใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ยังขาดน้ำยาอยู่น้ำยาหาซื้อได้ในร้านค้าวีนะครับ ก็ทยอยซื้อไปเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวมาทำให้อีกทีหนึ่ง ทยอยซื้อไปก่อน อันนี้เป็นวอลคิงอันนี้ใส่ได้วอลคิงใส่ได้ อันนี้เซตเวล1อันนี้ถ้าปิกาจูไม่ได้เล่นก็ถอดออกซะดีกว่านะครับแล้วก็เอาเซตแดงอันเนี้ย มาใส่ให้ยูโนดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมสลับให้เลยดีกว่า ปิกาจูไม่ได้เล่นอยู่แล้วเนาะ ขายติงตังมาเนี่ยชอบติงตังมาตอนอัดคลิปเหลือเกิน SPC อันนี้เป็น ATK เว้ย อันนี้เป็น ATK เว้ย ก็เป็นอันนี้นะ แล้วก็เสื้อ ก็รองเท้า อันนี้ยังไม่ได้รี อันนี้ยังไม่ได้เอ้ยรองเท้าไม่ได้รีเลยเหรอ เดี๋ยวผมรีให้ก่อนแล้วกัน การรี status เราก็เลือกมาอย่างนี้นะ แล้วก็ใช้เพชรในการรีนะครับ รองเท้ายูโนนี่ ช่องนี้มันจะได้ speed เป็นเปอร์เซ็นต์อีกนะครับ ลองล้างก่อนทีหนึ่ง ถ้ามันน้อยกว่าเราก็กดเลือกอันเก่า นี่เห็นไหมอย่างสวยเลยทีนี้ เห็นไหม ก็ใส่อันนี้ดีกว่าอันนี้คือเซตเพิ่มโกรธนะครับมันจะเพิ่มความโกรธ ทุกครั้ง ที่ขยับแล้วก็ที่โดนตีนะครับ ไอยูโนมันจะได้ใช้ ไอ ulti บ่อยๆนะครับ อันนี้ใส่เซตแม่น อันนี้ใส่เซตถึกโอเคผ่านได้ ปิกาจูก็เอาอันนี้มาใส่แทน เซตเวลหนึ่ง เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนดูว่าปิกาจูจะใส่ผิดสายอยู่นะ แต่ไม่ได้เล่นอยู่แล้วเนาะ แค่ใส่ไว้เท่ๆ อันนี้ใส่เซตแดงก็ได้นะครับแต่เซตแดงไม่มีเสื้อแล้วเนาะ ไม่มีเสื้อเหลือแล้ว ลองดูของมิวก่อน อันนี้ผมว่าต้องถอดออกแหละ เดี๋ยวดูเทียบพลัง1546 1546นะ แล้วลองดูนะ ถอดออก1546ใช่ไหม เราจะไปรี อันนี้เอาไปรี1542นะ เราจะได้1546ไหม เป็น ATK แต่ออฟสวยอยู่เนาะ1537ไอ้เมื่อกี้มันมีเพชรประดับด้วยผมลืมดู มีเพชรอันหนึ่ง มีเพชรอะไรเพชร APC มิวเกาะมิวเกาะ หายไปไหนวะ อ๋ออยู่นี่ ได้153ก็ลดลงไปประมาณสัก 90,000 นะ แต่มันจะได้ตรงนี้ไง นี่ เพิ่มความโกรธมันก็จะใช้อันติเพิ่มได้เร็วขึ้นนะครับ ประมาณนี้ อย่างที่เห็นทีแรกเมื่อกี้ มันเป็นเซตโบแดงตรงนี้มันจะไม่ขึ้นใช่ป่ะ แต่อันนี้ขึ้นแล้ว มันก็จะใช้อันติได้เพิ่มขึ้น ได้เร็วขึ้น อันนี้เป็น ATK ใช่ไหม ถอดนี้ออก เอาเซตหลบมาใส่อันนี้แทน แล้วก็อันนี้ไปใส่เซตวอลคิงแทน ใจอยากใส่เซตแดงนะครับ แต่เซตแดงยัง ทำได้ไม่เท่าไหร่อ่ะ อันนี้มีทันเดอร์อันเดียวเนาะ โอ้มีอะไรรอไว้บานเลย มีอะไรรอไว้เยอะอยู่ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะ ไอ้ที่เห็นที่บวกเนี้ย มันจะอัพอย่างนี้นะครับ เนี่ยมันจะใช้ไอ้พวกนี้อัพนะครับ อันนี้ก็คือขาด ไอ้กระสุนแดง ไอ้กระสุนแดงหาได้จากด่าน master นะครับ ด่าน master นี้ อันนี้ดาวเรามีเยอะอยู่ป่ะ ขาดน้ำยา แล้วก็มาหากระสุนแดง พอไหมไปดูสิ พอโอเค อันนี้มันก็จะมี status ตอนที่ล้างอีกนะ มันจะได้เพิ่มอีกนะ มันจะมี status 2อย่างคือ status แบบธรรมดานะครับ แบบธรรมดาคือตรงนี้ รีตอนที่ว่าเป็นทองดำนะ แล้วก็ status ตรงนี้ รีตอนที่เป็นบัวแดงนะครับ มันจะรีตรงนี้ ไม่ใช่เลย กด ล้าง อ่ะ นี่เสริมการล้างจะเป็นอย่างนี้ นะ อันนี้ก็คือเราสามารถรีได้ ใช้เพชรรีเหมือนกันครับ ATK กับ speed สวยงาม โคตร speed speed ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะ เพราะวอลคิงอ่ะ ผมว่าเอามาใส่โฮโอไม่ดีหรอก เพราะมันเปิด buff ด้วยใช่ปะล่ะ วอลคิงใส่ตัว damage อ่ะ หวือหวากว่าครับ แต่จะอยากใส่เซตแดงมากกว่านะ เซตแดงแบบนี้ แต่มันยังไม่เป็นบัวแดงไง ก็เลยต้องทำเซตแดงบัวแดงนี่มาก่อนนะครับ อันนี้เป็น SPC ด้วย อย่างสวยเลย แล้วก็มีริบบิ้น ริบบิ้นอันนี้ใส่ชนะธาตุ โอเคอยู่ครับ ริบบิ้นผ่านนะ แล้วก็จะมีฟิวชั่นอาวุธ ตรงนี้นะครับ ฟิวชั่นอาวุธ กดใส่ทันที ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย อย่าไปกดฟิวชั่นนะครับ เดี๋ยวอาวุธมันจะเด้งหายไป รอให้มันเป็นเหมือนกันก่อน ถ้าขึ้นอย่างเงี้ย เราก็กดออกไปก่อน แล้วเราก็ค่อยไปเลือกใส่ ทีละอันอย่างนี้ นี่ ค่อยๆเลือกใส่เอา อย่างนี้นะครับ จากที่ผมใส่คือผมใส่แบบ อันเดียวกันทั้ง10อันเนี่ยนะ แล้วก็ฟิวชั่น อาวุธมันจะไม่เด้งไปไหน จะมีอยู่แค่ไอ้ตรงเนี้ย เนี่ยที่มันเด้งออกไป อันนี้เป็น item เสริมอาวุธนะครับ เมาส์น่าจะเต็มแล้วมั้งผมว่า จะ20 นาทีแล้วอะ ทีแรกจะนอนอยู่แล้วนะเนี่ยเพิ่งนึกขึ้นได้ <laughs> แล้วตรงเนี้ยมันจะมีบอกว่า ไอ้ก้อนเนี้ย มันได้อะไรได้ทำอะไรนะครับมันจะมีบอก นี่อย่างเงี้ยเพิ่มคีเพิ่มหลบหลีกเพิ่ม อะไรประมาณเนี้ย ก็มาเที่ยวดูเอาละกัน แล้วจะมีแอปพลิคอนอันนี้ที่บอก อันนี้ผมให้เน้นอัพ ช่องสองช่องแรกนี่นะครับ มันจะดูตรงนี้ ไอ้ไม่ใช่นี้ นี่ status รวม ช่องแรกมันจะเป็นเพิ่มผลลด damage จะทำให้ทีมถึกขึ้นนะครับช่องที่2จะเป็นผลเพิ่ม damage ทำให้ทีมตีแรงขึ้นนะครับแล้วก็ไปดูที่ช่องสุดท้ายเลยช่องสุดท้ายเนี่ยจะเป็น speed นะครับ แต่ถ้าเป็นฮูป้าเนี่ย เพิ่มอันที่4นี่ไปก็ได้ชนะธาตุเพิ่มชนะธาตุนะครับ ที่ skill คงไม่ต้องดูแล้วมั้ง ID ระดับนี้ โอ้ใส่ต้านผีด้วย ก็ผ่านเนาะ ดิสค่อนข้างสวย แล้วก็เหลืออะไรจ้ะ ดาวปรารถนา อ๋อนี่ค่ะจิตวิญญาณถ้ามีชิปก็เรียก จิตวิญญาณมาก็ได้นะครับ อ๋อนี่ขาดอันนี้ ก็ต้องกวาดล้างเรื่อยๆนะ กวาดล้างอันนี้มันหาจากด่านสำรวจนะครับ ตรงนี้ มันจะมีบอกนะกดตรงที่ท้าทายนะว่าเราจะเอาดาวอะไรนะกดไปที่ด่านสุดท้ายมันจะมีดาวขึ้นอยู่แล้วเราค่อยกวาดล้างด่านที่เราต้องการดาวมันนะ เนี่ยกดไปที่ด่านสุดท้ายแล้วก็มากดที่ดาวเนี้ยมันจะดูได้ ว่า ดาวของแต่ละด่านมันเพิ่มอะไรนะครับ แล้วมันก็จะมีบอสด่านสำรวจอีกอันนึง กดไปที่ด่านยากนะครับ แล้วกดไปที่ท้าทายเนี่ยตรงเนี้ยบอสด่านสำรวจ มันจะ drop item พวกนี้นะครับ เอาไป up ตรงนี้ตรงหินดาว กดไปที่ดาวปรารถนา กดไปที่หินดาวนี่อัพตรงนี้นะครับ อันนี้ธาตุแฟรี่ไม่น่าใช่ อันนี้พลังจิตโอเคพลังจิตโอเค อันนี้มีพลังจิตอยู่เราก็ใส่เข้าไปจะเป็น ATK เนาะ ใส่ไปก่อนแต่ว่าหาเปลี่ยน ธาตุมืดไม่มีใส่เนาะ นี่พลังจิตอัพไปแล้ว จิตสีฟ้าอันนี้มีพลังจิตไง สปีดกับ ATK ก็เสียดายเนาะอัพไปแล้วเนาะ ถ้าเกิดว่าเราใส่ให้มันเรียงๆกันอย่างเงี้ย สมมติว่าเราใส่ 3-4 ชิ้นนี้ใช่ป่ะมันก็จะได้ตรงนี้เพิ่มแต่มันก็จะเป็น ATK ใช่ป่ะ เนี่ยมันจะเพิ่มตรงนี้ได้ถ้าเกิดเราใส่ให้เป็นธาตุเดียวกันนะ ที่ธาตุตรงกับโปเกมอนเรานะ อันก็ต้องใส่ธาตุเหล็กนะ ธาตุเหล็กไม่มีเลย ธาตุเหล็กไม่มีครับ มีธาตุปกติ ต้องหาธาตุเหล็กมาใส่นะ ถ้าอย่างเงี้ยมันเป็นคนละธาตุของเราใช่ป่ะเราก็ไม่ต้องไปอัพมัน ปล่อยไป เราอัพแต่ตรงนี้พอไอ้ที่มันเป็นธาตุของเราพอ นะครับตรงนี้ ไฟไม่มี อันนี้น่าจะไม่ค่อยได้ตีบอสนะมั้ง ธาตุบินก็ธาตุบินมีแต่สีขาวเนาะ เป็น FPC ที่ ก็ต้องหา drop เรื่อยๆนะ ของมีน้อย จะเสียดายทีมอะเนาะ ทีมมันแตกๆกันนะ แต่ก็เล่นได้ครับเล่นได้อยู่ ก็ประดับทำให้มั่งแล้วนะดูกิจใช้เพจก่อนทำประดับไปแล้ว อันนี้คือเราต้องใช้500อีก500ใช้อะไรดี นี่ไง ซื้อนี้หนึ่งอย่าง200แล้ว ID skill เนี่ยซื้อไว้นะครับเอาไว้ย่อยใน กิจขึ้นของได้นะครับ ครบยังน่าจะยังไม่ครบ นี่เราก็มาวนดูสัตว์ขี่ เหลือของไอ้ก้า อันนี้มันคืออะไรวะ อ๋อหินแหลม ถ้าพลังจิตมันก็ต้องดูอันนี้ก่อนเนาะ อ๋อราดิออสอัด ยังไม่ได้ซื้อเลยยังซื้อไม่ครบเลยยังไม่ตัน อันนี้ของอะไร ลาติอัดซื้อไป อันนี้ก็ของลาติอัดซื้อไป อันนี้ของไคโอก้า น่าจะครบแล้วมั้ง ครบแล้ว ก็น่าจะมีประมาณนี้นะสำหรับ ID นี้ ส่วนใบแม็กคงไม่ต้องดูแล้วมั้งน่าจะโอเคอยู่แหละ ไปสองสาย อันนี้อัดสายเดียวพอนะครับอันนี้ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องอัด ATK ไปด้วย เนี่ยอัดสองสายมาทั้งนั้นเลย <laughs> ผมไม่เข้าใจเลยจริงๆทำไมต้องอัดสองสาย หรือถ่ายผิดหรือว่ายังไง อัดสายเดียวฮะอัดสายเดียวดูตาม skill ของมันอะ ว่ามันตีเป็นสายไหนนะครับมันจะได้ไม่เปลืองใบแม็กครับ สำหรับสิงโตนี่ยัด speed อย่างเดียวเลยนะครับเอา speed หนักๆเลย ดูจาก skill ของมันเนี้ยมันจะมีบอกเนี่ยเห็นว่าเป็น ATK มันก็เป็นสาย ATK นะครับประมาณนี้นะ แล้วก็มีอันนี้อีก อันนี้หาจากตีบัตรลังนักล่า master นะครับเดี๋ยวเขาค่อยทีหลังเพราะอันนี้มัน drop ค่อนข้างยาก มันต้องมีบัตรลังก่อนนะ บัตรลังมันหาได้จากตรงนี้ด้วย ตั๋วลังนักล่าธรรมดาสีฟ้านะ อันนี้ไม่มีเหรอ อันเนี้ยเปิดไปเรื่อยๆมันจะออกเป็นบัตรลัง master ให้เองนะครับ สุ่มเปิดไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีในกิจเติม แบบเนี้ย เนี่ยอันนี้คือบัตรลังนักล่า master นะครับ เอาไว้ drop ใส่ rune ตรงนี้นะ เนี่ยมันจะ drop ไอ้พวกนี้มาแล้วก็มีคัมภีร์ ที่เอาไว้ up นะครับปลดล็อกช่องพวกนี้อย่างเนี้ยเห็นนะ ใช้คัมภีร์ม่วง10 อัน ประมาณนี้นะ พอปลดล็อกแล้วก็เอาตรงนี้มาใส่ ตรงนี้มันก็จะมีบอกว่าอะไรเพิ่มอะไรนะครับ ก็คือต้องกดดูเรื่อยๆนะแล้วใช้ความจำเกมนี้ใช้ความจำค่อนข้างเยอะ ยีนก็ไม่น่ามีปัญหาเนาะ โอเค ก็จะมีปัญหาแค่อาวุธอย่างเดียว ประดับนะ ตอนนี้ให้ทำ บัวแดง เซตเพิ่มโกดมานะครับเอาให้มันครบเซตก่อน เพื่อที่จะเอามาใส่ให้ มิว นะครับ หรือว่าจะเอาไปใส่ให้ถ้าทำเป็นบัวแดงแล้วนะเอาไปใส่ให้ไอ้นี่ก็ได้ แล้วก็อันนี้รีใหม่ให้เป็น ATK ไอ้เป็น APC แล้วก็เอาไปใส่ให้มิวแทนนะครับตรงนี้ ส่วนกวาดล้างพลัง ไปเอาด่าน master ตรงเนี้ย ตรงที่ทำให้ดูเมื่อกี้นะ เพื่อที่จะเอาตรงเนี้ยมาอัพนะครับ ไอช่องนี้ คือมันจะให้ใส่ประดับทองดำนะ ช่องเนี้ยนะ เนี่ยมันถึงจะอัพเวลไว้ได้ มันจะเป็นแค่บางเวลแหละไม่ได้เป็นทุกเวล ก็น่าจะมีเท่านี้นะ ไม่อยากใช้เพชรเยอะ ก็เดี๋ยวมันต้องมีให้ใช้อีกเยอะแหละเพชรอะ เอาไว้ก่อน <laughs> กิจมันยังไม่ค่อยดีกิจมันเป็นแค่อาวุธนะครับกิจมันยังไม่ค่อยดี ก็จะใช้เพชรก็ต้องดูกิจดีๆนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับผม